ราศีมังกรนะคะ การงานในเดือนนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะเดี๋ยวไปนู้นนั่นออกออฟฟิศเดี๋ยวเข้าตรงนู้นเข้าตรงนี้โหเดินทางแบบชีพจรลงเท้าเลยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยโดดเด่นในเรื่องของการเดินทางถ้าใครเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับการเดินทางหรือว่าการขนส่งเนี่ยค่อนข้างที่จะปังมากๆเลยนะ ในส่วนของธุรกิจกันบ้างค่ะ รูปแบบของธุรกิจของเราในเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะไปได้เรื่อยๆ มันอาจจะไม่ค่อยหวือหวามากสักเท่าไหร่นะ แนะนำว่าให้ลองโปรโมทในสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ หรือว่าลงตามแพลตฟอร์มอื่นๆนะ มันจะส่งผลให้ ลูกค้าหรือว่าคนอื่นๆนะเห็นสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ของเรามากขึ้นนะ ในส่วนของการเงินกันบ้างค่ะ การเงินในเดือนนี้เนี่ยบอกเลยนะ เปย์ตัวเองหนักมาก ไม่ว่าจะแบบนิดๆหน่อยๆตั้งแต่หัวจรดเท้า รวมกระทั่งว่าเปย์ให้กับคนอื่นๆด้วยนะ ช่วงนี้ใจใหญ่ค่อนข้างที่จะเป็นเจ้าบุญทุ่มนะคะ เปย์ให้กับทุกๆคน เลยทำให้เงินในเดือนนี้เนี่ยเข้ามาเท่าไหร่หมดไปเท่านั้นนะคะ อาจจะหมุนเงินไม่ทันใช้ได้นะ ในส่วนของการลงทุนกันบ้างค่ะ การลงทุนในเดือนนี้แนะนำเลยนะคะ ว่าการลงทุนแบบออนไลน์หรือว่าดิจิตอลนะ มันจะทำกำไรให้กับเรามากกว่านะ ลองเก็บไว้เป็นตัวเลือกก็ดีเหมือนกันนะคะ ในส่วนของความรักกันบ้างค่ะ ความรักของคนโสดในเดือนนี้เนี่ย ตัวเราเองโฟกัสแค่เรื่องงานค่ะ ไม่ได้สนใจเรื่องของความรักเป็นพิเศษเลยนะ แม้กระทั่งว่าคนอื่นๆ แนะนำว่าเฮ้ยลอง ปัดแอปนู้นดีไหม ลองหาแอปในคู่ดีไหม เราก็เลือกที่จะไม่สนใจค่ะ เพราะเรารู้สึกว่าอยากจะโฟกัสเรื่องงานนะ ในส่วนของมีคนคุยกันบ้างค่ะ ความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจจะเจอหน้ากันน้อยลงนะคะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างแบบ ทำงานหรือว่าติดเรียนกันอยู่นะ ตัวเราเองก็รู้สึกว่า คุยกันผ่านแบบว่าผ่านโซเชียลเนี่ยมันก็ทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับคนคุยอะไม่ได้แบบว่าสั่นคลอนหรือว่าห่างเหินไปมากกว่านี้นะ ในส่วนของคนมีคู่กันบ้างค่ะ ความสัมพันธ์โหราบรื่นและลงตัวสุดๆเลยนะ อะไร ที่เราวางแผนไว้กับคนรักอะในเดือนนี้แหละจะสมหวังและก็ประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าเราอะ อยากจะซื้อที่ดินหรือว่าอสังหาริมทรัพย์ในเดือนนี้จะมีคนติดต่อมานะคะ ก็ลองคุยกันดู ลองปรึกษากับคนรักดูนะคะ ว่ามันใช่แบบที่เรากับคนรักต้องการหรือเปล่านะ และในเรื่องของสุขภาพค่ะ สุขภาพในเดือนนี้ก็ระวังหน้ามืดวิงเวียน ในบางคนก็อาจจะเป็นน้ำในหูไม่เท่ากันค่ะ ราศีกุมนะคะ การงานในเดือนนี้เนี่ยมันจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา ซึ่งโปรเจกต์เนี้ยแหละค่อนข้างที่จะทำให้เรามีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานสูงเลยนะ ดังนั้นเนี่ยขอให้เราตั้งใจและมุ่งมั่นทำโปรเจกต์นี้ให้สำเร็จนะคะ ในส่วนของการงานที่มี เกี่ยวข้องกับการสื่อสารหรือว่าการแบบติดต่อพูดคุยนะในเดือนนี้นะขอแนะนำอย่างหนึ่งว่าถ้าเราจะต้องไปพูดคุยสื่อสารกับใครนะขอให้เราเตรียมข้อมูลไปให้พร้อมแล้วก็ชัดเจนนะคะเพื่อให้การทำงานของเราราบรื่นมากขึ้นนะในส่วนของธุรกิจกันบ้างค่ะธุรกิจในเดือนนี้เนี่ยตัวเราอ่ะมันมีโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นซึ่งเราอยากจะลงมือทำเลยนะแนะนำว่าให้ลงมือทำได้เลยค่ะแต่ต้องถามหุ้นส่วนก่อนนะว่าเอ้ยพร้อมที่จะเสี่ยงไปกับเราไหมแต่ถ้าเราทำธุรกิจด้วยตัวคนเดียวอยู่แล้วก็ลงมือทำได้เลยจ้ะในส่วนของการเงินกันบ้างค่ะการเงินในเดือนนี้นะรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะมาเป็นแบบว่าเป็นมาทุกแทบทุกวีคเลยนะแต่เราก็สามารถที่จะบริหารการเงินได้อย่างลงตัวนะคะแม้จะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะแต่เราก็สามารถที่จะจัดการการเงินได้อย่างลงตัวค่ะในส่วนของการลงทุนกันบ้างการลงทุนเนี่ยในเดือนนี้มองนะคะว่ามันมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ตัวเราเองอ่ะก็เลือกการลงทุนที่เรารู้สึกว่า ศึกษามาแล้วล่ะมันโอเคมีความเสี่ยงน้อยดังนั้นเนี่ยถ้าเรา มั่นใจแล้วสามารถที่จะลงทุนได้เลยนะคะในส่วนของความรักกันบ้างความรักของคนโสดในเดือนนี้เนี่ย ขึ้นมาแบบนี้เราก็รู้เลยค่ะว่าตัวเราเองยังไม่พร้อมที่จะเปิดโอกาสหรือว่าเปิดความรักครั้งใหม่เข้ามานะเพราะว่าคนโสดในตอนนี้ตัวเราเองอะรู้สึกแล้วว่า เรื่องหน้าที่การงานของฉันสำคัญกว่านะเรื่องของความมั่นคงของฉันน่ะสำคัญมากกว่าเรื่องของความรักดังนั้นเนี่ยคนโสดก็ขออยู่เป็นโสดไปก่อนดีกว่าในส่วนของมีคนคุยกันบ้างค่ะความสัมพันธ์นะช่วงนี้นะให้ระวังสักนิดนึงจะมีเรื่องที่จะผิดใจกันกับคนคุยนะคะต้องรีบปรับความเข้าใจกันถ้าไม่รีบปรับความเข้าใจมีโอกาสที่จะแตกหักสูงนะในส่วนของคนมีคู่กันบ้างค่ะช่วงนี้เนี่ยมันรู้สึกเลยว่าทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิม คนรักก็ดูเปลี่ยนไปการกระทำคำพูดต่างๆก็ดูเปลี่ยนไปจนทำให้เราคิดมากหรือว่ากังวลในความสัมพันธ์นะคะแต่ให้คิดไว้เลยว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยมันแค่เปลี่ยนไปแบบว่า เพราะว่า สถานการณ์มันทำให้เขาเปลี่ยนแต่ไม่ได้เปลี่ยนไปเพราะว่าตัวเราทำให้เขาเปลี่ยนนะดังนั้นเนี่ยให้เราแยกสักนิดนึงบางทีที่เขาเปลี่ยนไปอาจจะเพราะเรื่องงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวดังนั้นเนี่ยเราให้แยกดีกว่านะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเราถ้าเราดึงทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวมาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์อ่ะคนที่จะปวดหัวคือตัวเราเองนะคะไม่ใช่ตัวของคนรักนะดังนั้นเนี่ยก็ควรแยกให้ออกว่าเรื่องงานหรือว่าเรื่องส่วนตัว ไม่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ที่เรามีกับคนรักนะในส่วนของสุขภาพกันบ้างค่ะสุขภาพในเดือนนี้นะก็พักผ่อนไม่เพียงพอ เป็นความดันต่ำนะคะ ราศีมีนนะคะ การงานในเดือนนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าเราต้องทุ่ม ให้สุดตัวเลยนะ มันเหนื่อยหน่อยนะคะ เพราะว่ายิ่งเราทำก็เหมือนแบบผลงานไม่ค่อยเตะตาหัวหน้าหรือว่าเจ้านายสักเท่าไหร่นะ ยิ่งเราทำดีแค่ไหนนะ มันก็จะยิ่งแบบว่าเหมือนฝืนตัวเอง ยิ่งทำแล้วยิ่งดูแย่นะคะ แต่ก็อยากจะให้กำลังใจกับตัวเองสักนิดนึง เพราะว่าเหมือนตัวเราเองก็จริงๆใจสู้นะ แต่เพียงแค่ว่าสถานการณ์บีบบังคับจนทำให้เรารู้สึกว่ามันแย่มันบั่นทอนเท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของธุรกิจกันบ้างธุรกิจในเดือนนี้นะคะ แนะนำอย่างหนึ่งเลยนะว่าอย่าเพิ่งทำอะไรดีกว่านะคะ ไม่ควรที่จะแบบขยายหรือว่าทำอะไรเพิ่มเติมนะ ช่วงนี้ประคับประคองไปก่อนดีกว่านะคะ ในส่วนของการเงินกันบ้าง การเงินในเดือนนี้เนี่ยให้ระวังเอาไว้เลยนะคะ จะมีคนมาขอยืมเงินเรานะ ซึ่งตัวเราเองก็ไม่ได้ support อะไรกับเขาได้มากมายเท่าไหร่หรอก ก็อย่าใจใหญ่ใจแบบใจใหญ่เจ้าบุญทุ่มแบบเขามาขอความช่วยเหลือปุ๊บก็อยากจะช่วยเขานะคะ เพราะท้ายที่สุดแล้วอะ ตัวเราเองเนี่ยแหละที่จะเป็นคนเดือดร้อนนะ ในส่วนของการลงทุนกันบ้างค่ะ ในเดือนนี้เนี่ยตัวของเราอะรู้สึกแบบว่าการลงทุนมันมีความเสี่ยงค่อนข้างสูง แล้วก็การแข่งขันก็ค่อนข้างสูงเช่นเดียวกัน แต่ตัวเราเองก็รู้สึกแบบว่าไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ว่าสิ่งที่เราเสี่ยงไปมันจะคุ้มไหม ลึกๆแล้วว่าเราก็อยากลองเสี่ยงดูนะ เพราะว่าเหมือน เราอาจจะจับตาดูการลงทุนเนี้ยมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะ แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยจะเอายังไงดีไม่เอายังไงดี ขอฉุดคิดสักนิดนึงนะคะ ขอเตือนแนะนึง เพราะว่าเดือนนี้เนี่ยความเสี่ยงในเรื่องของการลงทุนมันมีสูงมากๆ ถ้าเราลังเล ใจนึงก็อยากลงทุนอีกใจนึงก็ไม่อยากให้เลือกความว่าไม่อยากก่อนดีกว่านะ เพราะตัวเราเองมันเหมือนแบบ ยอมกล้าได้กล้าเสียแล้วลองดูสักตั้งหนึ่ง แต่ท้ายที่สุดแล้วมันจะเป็นการเสียมากกว่าที่จะเราลงทุนไปนะคะ ก็อาจจะหมดตัวได้เลยนะ ในส่วนของความรักกันบ้างค่ะ ความรักของคนโสดในเดือนนี้นะจะมีคนนะคะเข้ามาจีบเรา ซึ่งโปรไฟล์แล้วก็บุคลิกหน้าตาเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะ แต่ตัวเราเองโอ้โห บอกเลยเหมือนไม่สนใจดูไม่แคร์ดูแบบว่าเหมือน ทำทุกวิถีทางเพื่อให้เขาไม่ชอบเราหรือไม่โอเคกับเรา ทั้งที่ตัวเราเองก็อยากจะคุยกับเขานะ ดังนั้นเนี่ยความรู้สึกกับการกระทำมันสวนทางกันนะควรที่จะใจตรงกับการกระทำนะคะ เพราะว่าถ้าเราอยากจะคุยกับเขาก็แสดงออกไปเลยค่ะว่าเราอยากคุยกับเขานะ ใจจะได้ตรงกันสักทีนึงนะ ในส่วนของมีคนคุยค่ะ ความสัมพันธ์เนี่ยของเรากับคนคุยมันชัดเจนมากขึ้นนะ ตัวของคนคุยเขาก็เปิดใจให้กับเรามากขึ้นค่ะ เพียงแค่ว่าตัวเขาอาจจะแบบว่าการกระทำไม่ได้แบบว่าชัดเจนมากสักเท่าไหร่ แต่เราก็สัมผัสได้แหละว่าเขาชัดเจนกับเรามากขึ้นนะ ถ้าใจตรงกันก็ควรที่จะเลื่อนสถานะได้แล้วนะคะ ในส่วนของคนมีคู่กันบ้าง ในเดือนนี้เนี่ย ให้ระวังในเรื่องของคำพูดการแสดงออกความคิดเห็นต่างๆไม่ว่าเราจะพูดกับคนรักในเชิงอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเรื่องงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวให้ระวังสักนิดหนึ่งเพราะว่าอีกฝ่ายช่วงเนี้ยอารมณ์ค่อนข้างเหวี่ยงหรือว่าอารมณ์ค่อนข้างที่จะแบบว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้เราอาจจะพูดนิดๆหน่อยๆอีกฝ่ายหนึ่งก็มองเป็นว่าเราแบบตะคอกใส่และ พอเราเสียงดังก็หาว่าตะคอกอะไรแบบนี้นะคะก็ ให้ระวังคำพูดสักนิดนึงเพราะว่ามันอาจจะทำให้แบบเรากับคนรักเนี่ยทะเลาะจนถึงขั้นบานปลายแตกหักได้เลยนะในส่วนของสุขภาพกันบ้างค่ะสุขภาพในช่วงนี้เนี่ยก็ ระวังนะคะเรื่อง เป็นลมหน้ามืดเป็นหวัดคัดจมูกนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็น อาการเกี่ยวกับทางภูมิแพ้อากาศอะไรแบบนี้ค่ะ